สวัสดีครับ ดักแด้พาเพลินอีกแล้วครับ วันนี้สั้นหน่อย นี่ พูดบ่อยช้างเผือกครับนะฮะที่พูดเดี๋ยวจะมีอะไรเล่าให้ฟังนี่ครับกำลังมีดอกนี่ดูดอกเขา นะปลูกไม่เกินกี่เดือนมีดอกอันนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะหักแล้วเนี่ยดอกเนี่ยดอกเนี่ยดอกเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นดอกไหมครับนี่ดอกเนี่ย แจ่ม ดอก นี่คือช้างเผือกมีสี่ดอกนะมีสามดอกสามดอก นะไม่รู้จะงอกไปอีกเปล่านะมันมีดอก มันก็เพิ่มความสวยขึ้นมาเดี๋ยวต้น สถานที่ไม่ค่อยให้ครับนะฮะ นี่ใบเขา ใบเป็นกระเขาเลยเรียกช้างเผือกใช่ไหมฮะ นะฮะที่ใช่ไหมใช่เดี๋ยวมันจะเรียกไม่เหมือนกันแต่ละที่ ก็เพาะไว้เยอะ แต่เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวเพื่อนมาเนี่ย วันอาทิตย์ใดอาทิตย์หนึ่งจะแจกช้างเผือก30ต้น แปะตำปึง30ต้น แล้วก็ ยังมีอีก ว่านฮวานงอกอีก30ต้นครับนะแล้วก็ทองอุไร ต้นเล็กอีกสัก30ต้นแจกวันอาทิตย์ตอนเย็นๆเดี๋ยวเพื่อนมาก่อนได้สนุกสนุก แต่ตอนนี้โควิดมันเยอะนะเนาะ แจกไม่ได้ แต่ตอนนี้ปลูกมันได้ดินดีอะไรดีก็ธรรมดาเพราะผสมดินเองด้วย มีดอกแล้วโอเค วันนี้วันที่15วันเสาร์ที่15ครับนะฮะวันนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ไป2ใบอย่าไปบอกใครนะ <laughs> เห็นได้ดีมันออกดอกเนี่ย เศรษฐีช้างเผือกมันออกดอกซื้อไว้2ใบพรุ่งนี้ก็วันที่16พรุ่งนี้ไม่ออกไปทำสวนอ่ะ ลุ้นหวยอ่ะเอาแง่นี้เลยกันดักแด้พาเพลิน 0898147474 สั้นหน่อยฮะ ธรรมะคือธรรมชาตินะครับนะ ไปฉีดยากันซะยังไม่ฉีดไปฉีดวัคซีนกันซะนะครับนะ